เจ็ด เอช ดี ครับรอยรักแรงแค้น ก็มี น้องไม้มี น้องโบมีน้องปุ๊กลุก
ค่ะ
ก็ ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบที่ดีกับชีวิตการเป็น นักแสดงครับแล้วก็ รู้ข่าวว่าพี่ตั้วจากไปแล้วนี่แบบ ผมเสียใจมากจริง
เรียกว่าช็อกเลยไหมคะตอนนั้น
ช็อกเพราะว่าผมถ่ายละครอยู่ที่เมืองกาญแล้วผมก็แบบเปิด Facebook ดูอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือไม่คิดว่า มันจะเร็วขนาดนี้
อือฮึ
อืม
แสดงว่าตอนที่อยู่ด้วยกันคือแกแข็งแรงมาก
ตอนนั้นตอนนั้นผมไม่ทราบคือผมน่าสักสี่ห้าปีมาแล้วครับที่ถ่ายละครด้วยกันรอยรักแรงแค้นแต่ว่า หลังจากนั้นผมก็แบบไม่ได้ก็คิดว่าแกน่าจะแข็งแรงอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนทำงานด้วยกันแกก็ไม่ได้แสดงอาการป่วยหรืออะไรเลยอะไรเงี้ยฮะ
ๆอือฮึช่วงที่ทำงานเราประทับใจอะไรพี่ตั้วมากที่สุดคะ
คือพี่ตั้วเป็นคนเก่งมากเป็นอัจฉริยะรอยรักแรงแค้นเนี่ยเป็น สำหรับผมนะมันเป็นละครที่แบบ ผมชอบอะผมรักตัวละครที่แก create ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การทำงานกับแกคือแบบแกเนียบมากใส่ใจในทุกรายละเอียดแล้วก็ ทุกบททุกอะไรเนี่ยแกเป็นคนเขียนเองอ่ะมันเหมือนกลั่นกรองมาอย่างดีอะฮะแล้วก็
อือฮึ
สนุกสนุกมากแล้วแกเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างเองหมดนะบทก็เขียนเองกำกับเอง เพลงประกอบละครเนี่ยก็แต่งเองอะไรเงี้ยเป็นแบบ เป็นพี่ที่ถือว่าเป็นเป็นอัจฉริยะเป็น genius เป็นคนที่เราแบบสามารถมองขึ้นไปแล้วก็แบบเออเป็นตัวอย่างที่เราอยากเอาตามได้เลยฮะ
เรียกว่า
มันได้ร่วมงานกับพี่ตั้วแล้วเหมือนได้พัฒนาตัวเอง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือปกติแต่ก่อนก่อนนะเล่นละครกับพี่ตั้วผมก็เล่นละครแบบ ละครทั่วๆไปละครแบบละครบู๊ละครอะไรเงี้ยไม่ได้เล่นดราม่าที่ลึกซึ้งอะไรเงี้ยฮะแต่ละครพี่ตั้วรอยรักแรงแค้นมีนักแสดงประมาณสิบเอ็ดคนเองอ่ะแล้วมันเป็นเรื่องดราม่าที่แบบเข้มข้นมากเพราะว่า ผมเป็น พี่ชายนางเอกซึ่งไปฆ่า พี่สาวของพระเอกอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นแบบเรื่องที่แบบ สนุกอ่ะตอนแรกที่เล่นก็ไม่นึกว่ามันจะแบบ success นะปรากฏว่าก็ success มากอะไรเงี้ย แบบผู้ชมก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี
เหมือนเรายกเขาขึ้น
พี่ตัวสอนอะไรบ้างอะคะในการ
คือผมมารู้เลยอย่างหนึ่งคือแต่ก่อนอ่ะ เป็นนักแสดงชอบลักไก่ บทเบิดอะไรเงี้ยก็เอาตามที่ถนัดปากตัวเองอะไรเงี้ยแต่เล่นกับพี่ตั้วไม่ได้สักคำหนึ่งก็ไม่ได้แต่และหรือทุกคำมันมีความหมายหมดไงฮะว่า ว่ามันจะต้องแบบพูดตามนั้นเพราะว่า คนเขียนบทเขาตั้งใจเขียนมาแล้วอ่ะแล้วบทพวกนี้มันเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ตัวละครความคิดของตัวละครว่าเขาคิดยังไงมี background ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนที่เล่นด้วยกันแกก็จะบอกเสมอว่า เล่นต้องเชื่อใจกันเชื่อใจเพื่อนนักแสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเป็นความแบบดีอ่ะตอนเล่นกับแกดีมากแล้วก็บรรยากาศในกองก็คือแบบตอนทำงานก็แบบจริงจังมากไม่มีเสียงเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างงี้เลยแต่เวลาที่แบบ พักกองอะไรอย่างงี้ก็แบบทุกคนก็สนิทสนมกันเป็นอย่างดีครับ
เรายกย่องพี่ตั้วนี่เปรียบเสมือนอะไรสำหรับเราเลยคะ
ก็ก็เป็นครูก็ได้ครับเป็นครูเป็นจริงๆพี่ตั้วเป็นรุ่นพี่ผมที่สถาปัตย์จุฬาแต่ว่าพอมาร่วมงานกับแกแกก็แบบคือเป็นคือยังเป็นพระเอกตลอดกาลแล้วก็เป็น
ค่ะ อือฮึ
เป็นครูให้การแสดงให้กับผมนี่แหละเป็นคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออการเล่นละครการแสดงละครศิลปะการแสดงมันสนุก
มีอะไรอยากจะบอกพี่ตั้วไหมคะวันนี้
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะบอกอะไรครับ
อือหือ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับจริงๆยังผมไม่รู้จะพูดอะไร
พูดไม่ออกใช่ไหมมัน
คืออยากจะบอกว่าทุกคนรักพี่ตั้ว มาก พี่ตั้วเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักแสดงทุกคนทั้งในฐานะที่เป็นนักแสดงในฐานะที่เป็นผู้จัดผู้กำกับและในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งครับ
อือหือโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โน้ตขอขอถ่ายรูป